ท่านผู้ชมนะคะที่กำลังมองหาการลงทุนในต่างประเทศนะคะ วันนี้เรามีพี่เสกนะคะมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้กันนะคะ เราไปพบกับพี่เสกกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะพี่เสก
สวัสดีครับออม
เรื่องของการลงทุนต่างประเทศนะคะพี่เสกที่ผ่านมาถ้ามองย้อนไปหลายปี ห้า ปี สิบ ปีที่แล้วนะคะ การจะลงทุนในต่างประเทศเนี่ยดูเหมือนเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องง่ายสักเท่าไหร่ และก็เรื่องของการหาข้อมูลนะคะพี่เสกมันก็ไม่ได้กว้างขนาดนี้ที่จะสามารถเข้าถึงได้ด้วยอินเทอร์เน็ตนะคะ แต่ทุกวันนี้มันเริ่มเปลี่ยนไปแล้วพี่เสกในเรื่องของการลงทุนต่างประเทศดูเหมือนจะไม่ได้ยากอย่างที่คิด วันนี้พี่เสกมีอะไรจะแนะนำกับนักลงทุนเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนในต่างประเทศบ้างคะ
คือแต่เดิมเนี่ยคำแนะนำสำหรับการกระจายไปลงทุนในต่างประเทศนะครับ เราก็อาจจะบอกว่าอย่าลงการกระจายไปลงทุนต่างประเทศมีเรื่องที่ดี แต่ว่าก็ต้องรับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นนะ แต่ว่าก็อย่ากระจายไปเยอะ เพราะว่าเนื่องจากเราไม่ได้รู้จักหรือเราไม่ได้เข้าใจหรือกิจการหรือบริษัทนั้นๆเหล่านั้นดีกองทุนนั้นๆแม้ว่าจะเป็นกองทุนที่มีผู้จัดการกองทุนฝีมือดีในการดูแลนะครับแล้วกองทุนไทยเขาก็ดูให้อีกชั้นหนึ่งว่าเขาจะเลือกกองไหนกองไหนแล้วก็พาไปลงทุน แต่ว่าด้วยความที่มันไม่รู้จักก็คือไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราก็บอกว่าเวลาลงทุนอะไรพยายามลงทุนในสิ่งที่ตัวเองรู้จักนะครับ
อืมค่ะ
ถ้าไม่รู้จักก็ลงทุนได้แต่น้อยหน่อยนะครับ ไม่นับเรื่องกฎเกณฑ์สมัยก่อน การควบคุมเรื่องของการไหล โฟลว์ เงินเนี่ยโดยเฉพาะเงินไทยที่ออกไปลงทุนในต่างประเทศเนี่ยถูกควบคุมโดยภาครัฐนะครับ เพื่อเป็นเนื่องจากเป็นประเด็นในเรื่องของเสถียรภาพค่าเงิน แต่ปัจจุบันประเด็นนี้ก็ได้ผ่อนคลายลงไปนะครับ ภาครัฐก็ให้อิสระมากขึ้นนะครับ ผ่อนคลายแล้วก็เปิดโอกาสให้นักลงทุนขยับขยายไปหาผลตอบแทนที่ดีขึ้นในต่างประเทศมากขึ้น ปัจจุบันเราก็เลยเห็นกองต่างประเทศที่ออกมาเสนอขายเยอะมากนะครับ ธีมมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่เดิมเราลงกองต่างประเทศเราก็จะบอกว่าจะไปลงที่ไหนนะครับ
ค่ะ
ที่ไหนก็คือลงประเทศไหนภูมิภาค
ประเทศไหนกลุ่มไหนด
ภูมิภาคไหนนะครับแล้วก็หลังๆเราก็จะเห็นลักษณะของ
ี ค่ะ
thematic มากขึ้นนะครับ หรือ sector มากขึ้น บอกว่า healthcare คือธีมเรื่องสุขภาพมันดี ธีมเทคโนโลยีมันดี หรือประเทศจีนที่จะบอกว่ามันเป็นมันเป็นประเทศก็จริง แต่ว่ามันก็มีความโดดเด่นชัดเรื่องของ story ว่ามันจะโตแบบไหนจะ growth แบบไหน มันไม่ใช่แค่การกระจายภูมิภาคเพียงอย่างเดียว
ค่ะประเด็นหนึ่งสำคัญสำคัญที่เรามักจะเจอบ่อยกับการที่เราตัดสินใจที่อยากจะไปลงทุนในต่างประเทศเพราะว่าบางอุตสาหกรรมหรือบาง sector ในประเทศไทยเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีอย่างที่พี่เสกแนะนำยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือเรื่องของธีมเทคโนโลยีนะคะเมืองนอกมันอาจจะมีการลงทุนที่มากกว่านะคะหรือไม่ว่าจะเป็น healthcare เองนะคะหรือว่าตอนนี้ธีม อี เอส จี ก็มาอย่างเงี้ยนะคะพี่เสกตรงนี้มันเป็นปัจจัยหนึ่งด้วยหรือเปล่าที่จะขับเคลื่อนให้นักลงทุนเนี่ยเริ่มเห็นโอกาสการลงทุนในต่างประเทศมากขึ้น
ก็เรียกว่าเป็นเป็นช่องทางครับก็ก็เป็นโอกาสแหละอย่างที่ออมว่าก็คือว่าถ้าอยากจะลงบอกว่าเฮ้ยเราเห็นแล้วเราทุกวันนี้เราใช้เทคโนโลยีตั้งแต่ตื่นยันหลับนะครับกลางคืนยังวัดนาฬิกา heart rate ตอนนอนกันเลยอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าเทคโนโลยีมันมากิจการมันมา ถ้าจะซื้อเทคโนโลยีหรือกิจการพวกนี้ต้องยอมรับว่าประเทศไทยเราตลาดเราไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปต่างประเทศ จะลงกิจการ healthcare บ้านเราก็จะเป็นกลุ่ม service คือกลุ่มโรงพยาบาลเป็นหลักนะครับอาจจะมีบริษัทที่มีผลิตเรื่องถุงมือยางที่เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์อยู่บ้างก็ก็โดดเด่นขึ้นมาในในช่วงเวลาที่มีความต้องการอย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าถ้าเทียบกับความเป็น healthcare จริงๆมันยังน้อยนะครับเรื่องของบริษัทในกลุ่ม bio ที่ biotechnology ที่มีการค้นคว้าวิจัยนะครับหรือว่าเอ่อ service ในรูปแบบใหม่ๆนะครับหรือว่าเครื่องมือหรือว่านวัตกรรมทางการแพทย์อย่างเงี้ยถ้าคุณอยากได้พวกนี้เพราะคุณเชื่อพวกนี้คุณก็ต้องไปต่างประเทศ เพราะฉะนั้นการไปต่างประเทศเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์เรื่องโอกาสได้มากขึ้นนะครับ
ค่ะแต่ลงทุนเองเนี่ยมันดูเหมือนจะยากอะลงตรงอย่างนี้คือเราใช้กองทุนรวมในการเป็นเครื่องมือในการลงทุนต่างประเทศได้ด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้ดีกว่าอยู่แล้วครับดีกว่าอยู่แล้วเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าถึงจะเป็นต่างประเทศนะครับเราก็ไม่ได้รู้จักบริษัทเหล่านั้นดีแม้ว่าบางบริษัทเราบอกว่าเออจริงๆเราอาจจะรู้จักบริษัทบางบริษัทดีกว่าบริษัทไทยอย่างเช่นทุกวันนี้เราทำงานออฟฟิศคุณใช้ Google คุณใช้
ค่ะ
Microsoft ใช่ไหมครับคุณใช้
ใช้อยู่ทุกวันคุ้นชิน
ใช่คุณใช้โทรศัพท์อะไรล่ะ Android ใช่ไหมครับใช้โทรศัพท์ Apple อย่างเงี้ยคุณเล่น Facebook คุณใช้ ไลน์ เครื่องนี้เป็นบริษัทต่างประเทศหมดเลยคุณเป็นลูกค้าดีไม่ดีคุณรู้จักบริษัทเหล่านี้มากกว่าบริษัทไทยบางบริษัทซะอีกแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกๆบริษัทที่คุณจะรู้จักนะครับ
ค่ะ
คุณจะวิ่งไปซื้อบริษัทเหล่านี้คุณรู้จักกิจการคุณเชื่อมันแต่ว่าเรื่องราคาล่ะปัจจัยล่ะนโยบายล่ะคุณค้นหาข้อมูลได้ได้ดีจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นการใช้กองทุนรวมซึ่งผู้จัดการกองทุนเขาก็จะมีรูปแบบทั้งไปลงทุนในกองต่างประเทศเป็นกองเป็นฟีดไปเลยหรือลงเป็น Fund of Fund คือเลือกหลายๆกองก็ได้หรือว่าบางกองก็เป็นผสมผสานคือเลือกกองด้วยแล้วก็ลงตรงด้วยในหุ้นที่ผู้จัดการกองทุนเขารู้จักคุ้นเคยแล้วก็เขาอยากจะเพิ่มน้ำหนักอย่างนี้เป็นต้นมันก็จะมีหลากหลายมากขึ้นครับ
ค่ะ อันนี้ถามเพิ่มแล้วกันนะคะพี่เสกอย่างนักลงทุนโดยเฉพาะคนที่เขาเป็นแฟนกองทุนบัวหลวงนะคะพี่เสกมันมีกองทุนต่างประเทศที่หลากหลายกองมากเหมือนกันรวมถึงกองทุนไทยด้วยนะคะแล้วก็มีอยู่บนเชลฟ์ให้นักลงทุนสามารถเลือกลงทุนได้แต่สำหรับกลุ่มนักลงทุนที่เขามองว่าเขาไม่รู้จะเลือกลงทุนในกองทุนแบบไหนดีแต่เขารู้แหละว่าเขารับความเสี่ยงได้ประมาณไหนอย่างนี้พี่เสกมีคำแนะนำให้กับนักลงทุนยังไงบ้างคะ
อย่างของบัวหลวงเองเราก็มีกองทุนที่เป็นเรียกว่าเป็น Fund of Fund คือกองทุนที่เลือกลงในกองของเราเองให้โดยเฉพาะลักษณะที่รูปแบบว่ามีกองที่ลงทุนแบบเรียกว่าตามความเสี่ยงที่รับได้อย่างที่ออมบอกนะครับคือกลุ่ม บี แมป กลุ่ม บี แมป ก็เรามีสามกองนะครับเรามี บี แมป ร้อย ห้าสิบ ห้าสิบห้า แล้วก็ บี แมป ยี่สิบห้า ซึ่งร้อยคืออะไรก็คือบอกว่าลงทุนหุ้นไม่เกินร้อยก็คือร้อยเนี่ยก็คือมีสามารถลงทุนหุ้นได้เต็มนะครับ
เต็มแม็กซ์นะคะ
ก็ประมาณแปดสิบถึงร้อย ลงทุนในกองหุ้น
ค่ะ
ห้าสิบห้าก็คือลงทุนในกองหุ้นของเราอยู่ที่ประมาณ ไม่เกิน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ความเสี่ยงต่ำหน่อยก็เป็นกลุ่ม ยี่สิบห้า อันนี้ผู้จัดการกองทุนไม่ได้มีประเด็นเรื่อง Home Bias ว่าจะต้องเวทน้ำหนักหุ้นไทยหรืออะไรตามสัดส่วนของกองที่เรามีอะไรเลยนะครับ แต่เรามองว่าระยะยาวแล้วธีมไหนจะมา story ไหนจะมาตามกระบวนการลงทุนของบัวหลวงเองที่เรามองว่าเรามองไปข้างหน้าแสวงหาโอกาสที่ผลตอบแทนแล้วเก็บรอคอยการเติบโตระยะยาว แต่ว่าระยะเวลาสั้นๆที่มันมีปัจจัยมากระทบในระยะอาจจะหกเดือนหนึ่งปีสองปีเนี้ยเขาก็อาจจะมีเรื่องของการปรับสัดส่วนหรือลดน้ำหนักหรือเพิ่มน้ำหนักอะไรตามปัจจัย
อืม
เพราะว่าตลาดมีความผันผวนสูงง่ายขึ้นมากขึ้นความไม่แน่นอนสูงขึ้น เราก็จะดูเรื่องพวกนี้แล้วก็มีการเวทน้ำหนัก ว่าช่วงนี้อาจจะเวทกองกอง A กอง B หรือลดน้ำหนักกอง C เพราะปัจจัยนู่นปัจจัยนี้อย่างเงี้ยก็ให้ผู้จัดการทำให้ไปเลย ก็ถ้าอยากลงกองต่างประเทศนะครับไม่ไม่ยึดติดแล้วว่าต่างประเทศต้องไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รู้สึกว่าเอ้ยมันโอเคเราเข้าใจมันแล้วอย่างที่เราคุยกันตั้งแต่ต้น
ค่ะ
ก็ไม่รู้ยังไงใส่ BMAP เถอะ
อา
นะครับ BMAP ก็ช่วยได้ครับ
ค่ะ มันก็เหมือนเราสร้างวินัยในการลงทุนอย่างต่อเนื่อง แต่เรื่องของการจัดปรับพอร์ตเทคนิคต่างๆ ให้ผู้จัดการกองทุนเขาดูให้
ใช่ครับ อย่างที่ออมบอกเมื่อกี้คำนี้ดีนะครับ เรื่องวินัยในการลงทุนเราบอกว่าเราเลือก BMAP สมมุติเราจะเลือกอ่ะเลือกมาสักกองหนึ่ง ร้อยห้าสิบห้า ยี่สิบห้า เราเลือกมาแล้ว ปรากฏว่าเฮ้ยเลือกแล้วลงยังไงล่ะ ลงตูมเดียว คือเรื่องของการลงทุนก็ยังมีเป็นเรื่องของวินัยนะ ถ้าถามผมลง BMAP ก็สามารถใช้ Dollar Cost ได้
อืมค่ะ
ทำ Dollar Cost ไปเลย มันคือการปรับพอร์ตจัดสัดส่วนของเราอยู่แล้วนะครับ ก็ว่ากันที่วิธีการ Dollar Cost เลือกกองตามระดับความเสี่ยงที่เราเลือกแล้ว ผมว่ามันจบง่ายนะครับวิธีนี้ครับ
ค่ะ ต้องขอบคุณพี่เสกมากนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะ สำหรับนักลงทุนนะคะ ที่สนใจจะลงทุนกับกองทุนบัวหลวงนะคะ ก็สามารถเข้าไปติดต่อได้ที่สาขาธนาคารกรุงเทพ รวมไปถึงตัวแทนจำหน่ายที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ด้วยค่ะ